สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้หมอเอ้แผนไทยขอเอาใจสายดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มีวันหยุดยาวบ่อยๆค่ะ อาจจะมีคนไปเที่ยวตากแดดตากลม เจอมลภาวะนะคะ แล้วอยากจะหาตัวช่วยในการบำรุงผิวค่ะ หมอเอก็เลยจะพาไปชิมน้ำเบอร์รี่นะคะ ที่มีประโยชน์โดดเด่นในการบำรุงผิวกันที่ บลูสกายรีสอร์ท เขาค้อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หมอเอ้แผนไทยจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆ กดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอเอด้วยนะ ช่วงนี้มีวันหยุดบ่อยนะคะ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนค่ะ ก็ได้ไปเที่ยวหลายๆที่นะคะ ทั้งทะเลภูเขาแม่น้ำเลยค่ะ ในส่วนหมอเอเองนะคะ ก็ยังอยู่แถวๆเขาค้อนี่นะคะ วันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ ที่ Blue Sky Resort นะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนนิยมมาท่องเที่ยวกันค่ะ ก็จะมีลักษณะการจัดสวนนะคะ เป็นแบบสวนอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็จะมีไฮไลท์อยู่ตรงที่เป็นปราสาทยุโรปนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยค่ะ ชอบมาแต่งเป็นชุดเจ้าหญิงเนี่ยนะคะ ถ่ายรูปกันนั่นเองค่ะ แล้วก็มีซุ้มดอกไม้ มีเขาวงกตหลายๆอย่างนะคะ มีกิจกรรมหลากหลายเลยค่ะ แต่ที่นี่นะคะ นอกจากมีสถานที่ที่สวยงามแล้วนะคะ ก็ยังมีอาหารอร่อยๆค่ะ หลายอย่างเลยนะคะ ที่เราสามารถจะสั่งมารับประทานได้ค่ะ ก็อย่างวันนี้นะคะ หมอเอรู้สึกว่าผิวเนื่องจากว่าโดนแดดโดนลมบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะไม่สดใสนะคะ ก็เลยจะมาหาเป็นน้ำเบอร์รี่มารับประทานกันดีกว่าค่ะ ก็ก่อนที่จะไปรับประทานนะคะ เราก็จะเดินชมสวนกันเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าระหว่างทางเข้าไปค่ะ สองข้างทาง ก็จะมีสวนอังกฤษนะคะ ที่เขาจะปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้สีสันสดใสเอาไว้ให้ทุกคนได้รับชมค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดของน้ำพุตรงนี้ค่ะ หมอเอก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะ สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างพอสมควรเลยค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะ ที่เขาค้อชอบมีฝนตกค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพอสมควรเหมือนกันค่ะ แต่ก็อาจจะไม่มากเท่าแต่ก่อนนะคะ ก็จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันในหลายๆอย่างด้วยค่ะ ตอนนี้หมอเอพาเพื่อนๆมาชมวิวกันก่อนไปรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆชอบกันไหมคะ สังเกตว่าอาณาบริเวณของเขานะคะ จะเป็นสวนอังกฤษขนาดใหญ่กว่า 10 ไร่เลยค่ะ เลยจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนปราสาทนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็จะสามารถแต่งชุดสวยๆนะคะ ไปถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะมาช่วงกลางวันและยังไม่ได้ทานอะไรค่ะ ก็เลยสั่งเป็นสปาเกตตี้เบคอนนะคะ ทานร่วมกับน้ำเบอร์รี่นั่นเองค่ะ อย่างที่เมื่อกี้บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะหาตัวช่วยเพื่อทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ สดใสนะคะ แล้วก็สวยขึ้นนะคะ เราสามารถใช้น้ำเบอร์รี่เป็นตัวช่วยได้เลยนะคะ สำหรับน้ำเบอร์รี่ที่สั่งมาจากของ บลูสกายรีสอร์ท นี่นะคะ เขาก็จะใส่มาทั้งเชอร์รี่นะคะ มีน้ำเบอร์รี่ แล้วก็จะใส่เป็นองุ่น แล้วก็มีส้มมาด้วยค่ะ สังเกตว่านะคะ ถ้าอยากจะทราบว่าสรรพคุณโดดเด่นนะคะของน้ำเบอร์รี่นะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ปกติแล้วนะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยค่ะ จะมีวิตามินสูงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ จะช่วยลดการอักเสบภายในของผิวนะคะ ใครที่รู้สึกว่าผิวพรรณไม่ผ่องใสเจอมลภาวะ และก็ความเครียดต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดริ้วรอยของเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถหาเบอร์รี่นะคะ สารพัดชนิดเลยค่ะ มาทานได้เลยค่ะ เบอร์รี่ในที่นี้นะคะ เราก็จะสามารถ เอามาผสมได้หลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นะคะ หรือจะใส่เชอร์รี่ หรือสตรอเบอรี่เข้าไปค่ะ สังเกตว่าเบอร์รี่ต่างๆนี่นะคะ ก็จะมีสีสันสดใสนะคะ ลักษณะเด่นนะคะของเบอร์รี่ต่างๆอะค่ะ ก็จะมีอย่างที่บอกไปว่ามีวิตามินสูงนะคะ มีทั้งวิตามิน A ที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นกระชับขึ้นค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าของเราได้นะคะ แล้วก็มีวิตามิน B ที่ช่วยบำรุงผิว เส้นผม แล้วก็เล็บให้แข็งแรงของเราให้ด้วยได้ด้วยค่ะ เลยทำให้เราทั้งดูอ่อนวัยขึ้น แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นนั่นด้วยนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาในการมองเห็นค่ะ ก็ใช้เบอร์รี่ในการช่วยได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าเบอร์รี่ก็จะมีวิตามิน A สูง ช่วยในการมองเห็นนะคะ มีวิตามิน C สูง ทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงค่ะ ทำให้ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงอีกด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะทำน้ำเบอร์รี่รับประทานเองที่บ้านนะคะ สามารถหาผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ที่หาได้ง่ายๆใกล้ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่ก็ได้นะคะ เอาเชอร์รี่นะคะ มาผสมกับสตรอเบอรี่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราหาราสเบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่หรือว่าแบล็คเบอร์รี่ได้ค่ะ เราก็ผสมรวมเข้าไปแล้วก็ปั่นเป็นสมูทตี้รับประทานเพื่อบำรุงผิวนะคะ ทำให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ ที่สวนกรีนฟินเขาค้อของหมอเอนะคะ ก็จะมีปลูกเป็นราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่ไว้ด้วยค่ะ ในส่วนที่เรารับประทานสดไม่หมดนะคะ ก็จะมีการแช่แข็งเอาไว้ ซึ่งสามารถเก็บเอาไว้นะคะ ได้เป็นเวลาเป็นปีเหมือนกันนะคะสำหรับราสเบอร์รี่หรือแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหาแบบสดไม่ได้นะคะ เรามีแบบแช่แข็งค่ะ ก็สามารถนำไปปั่นเป็นสมูทตี้ได้นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับทริปชิมน้ำเบอร์รี่ที่บลูสกายรีสอร์ทค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินเองที่บ้าน หรือว่าสั่งตามร้านอาหารเพื่อจะเอาไปบำรุงผิวตัวเองได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอเอ้แผนไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ